สวัสดีค่ะตาหวานนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะปัตเตอร์ค่ะ
ขอ เย้ทำไมขอถามก่อนเลยครับ อุ้มมาขนาดนี้ทำไมถึงตกหลุมรักน้องหมาครับ
ใครก่อน หนูเป็นคนชอบหมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะเพราะรู้สึกว่าชอบสัตว์ที่อ้อนเราแบบว่าตาแป๋วๆแล้วก็ขนฟูๆก็เลยแบบว่าอยากเลี้ยงหมามาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสมาเลี้ยงที่แบบตอนโตขึ้นที่เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นคุณแม่ที่เลี้ยงอยู่ดีค่ะ
เราต้องทำงานเราต้องทำงานไม่ไม่เลี้ยง
ค่ะก็ของตาหวานนะคะ จริงๆก็ชอบหมาเหมือนกันมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยงก็จะเป็นการไปเลี้ยงของอาโกของพี่สาวของอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะใช่ค่ะ
รอคอยมานานแล้ว
ใช่ค่ะแต่วันนี้ก็คือเป็นบัตเตอร์เป็นหมาของโอ้หนูใจเย็นนะลูกเป็นหมาของพี่สาวค่ะ
อ่า
ก็เหมือนว่าตอนเด็กๆเราก็จะชอบไปเลี้ยงหมาเหมือนกันจะชอบหมาที่แบบว่า เขาจะแบบว่ารอคอยแล้วก็แบบว่าเวลามาเจอเราก็จะชอบวิ่งมาหาเรามาเล่นกับเรา
อืมแอบถามนิดนึงครับ ชีวิตของเราพอมีน้องมาอยู่ด้วยแล้วเป็นยังไงครับ
รู้สึกว่าคือเราสัมผัสได้เองว่าพอเราเลี้ยงอะเราจะรู้สึกเลยค่ะว่าเขาอะรู้เรื่องอะแบบว่าคือเขาแบบเวลาที่เรารู้สึกเศร้าอะค่ะบางทีอะเขาจะแค่แบบมานั่งข้างๆหรือแบบมาทำตาแป๋วใส่แบบอืมแค่เนี้ยเราก็รู้สึกแบบว่าฮีลใจเราได้แล้วแล้วก็ที่หนูแบบว่าได้เห็นเขาเลยคือเวลาแม่ออกไปข้างนอกเขาจะนั่งแบบนั่งเฝ้าหน้าประตูบ้าน
นั่งรอ
ใช่จนกว่าแม่จะกลับเลยค่ะอันเนี้ยคือเห็น
โอ้ ยน่ารักมากคำถามต่อไปครับเป็นความลับของจักรวาลนะครับผมความลับนี้ก็คือ ผมเชื่อว่าคนเลี้ยงหมาทุกคนนะครับ ไม่มีเสียงเดียวครับ แต่จะมีเสียงสองเวลาคุยกับน้อง
อื
อยากรู้มากเลยว่า
ม
เวลาคุยกับน้องนี่ เสียงเป็นยังไงครับ
เราจะเป็นเสียงที่แปดสิบเวลาเวลาที่จะเรียกไม่ว่าไม่ว่าจะแบบว่าเรียกน้องหมาน้องแมวหรือว่าแบบว่าเรียกน้องๆสัตว์เลี้ยงอื่นๆก็ตามนะคะจะมีเสียงที่แบบว่าเมื่อเราเห็นเขาเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากเราก็จะอยากเรียกแบบว่าปัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่เสียงแบบน่ารักน่ารักเล็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อ่า
น้องเนยเรียกเมจิไงบ้าง
เมจิจะมีสองเสียงค่ะเวลาดุ
อ่าอ๋อ
ดุหนูก็เพราะเมจิอะเป็นแบบว่าเป็นดุอ่ะเขาดุกับขนาดเลี้ยงคู่กับอีกตัวหนึ่งที่บ้านเขาก็จะดุพี่เขาแบบเขาจะชอบแง้มชอบแบบขู่
อ๋อ
เราก็จะต้องดุว่าแบบอยู่ด้วยกันห้ามห้ามขู่กันแล้วเมจิอย่างนี้ก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าเวลาเขาอ่อนๆก็จะทำไมคะมองทำไมคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้โหจากจากสูงถึงต่ำนะครับ ตามความน่ารักของน้อง
ใช่ค่ะ
โอ้โหผมเชื่อครับเพราะว่าหลายคนถ้าเลี้ยงก็จะรู้นะฮะเสียงเนี่ยมันจะไปตามขนาดไซส์ตัวด้วย มันจะเล็กลง เล็กเล็กแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วทั้งสองคนเคยมีประสบการณ์พาน้องๆเข้าโรงหนังบ้างหรือยังครับ
อุ้ย จริงๆยังไม่เคยเลยค่ะ
ยังไม่เคยเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเหมือนกันไหมคะ
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะแล้วครั้งแรกด้วยที่พามาห้างที่แบบคนเยอะๆปกติจะแบบสวนสาธารณะหรือว่าในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ระวังนะครับวันนี้ระวังน้องจะวิ่งเข้าจอนะครับ เพราะว่าเพื่อนในจอเยอะมากๆเลยอ่าแอบถามต่อกันมาดีกว่านะครับ นอกจากเราจะมีความสุขกับน้องแล้ว การได้อยู่กับน้องครับ น้องเปลี่ยนอะไรในตัวเราบ้าง อืม
อืมหนูเราอะรู้สึกว่ามันทำน้องทำให้เรารู้สึกแบบว่าเป็นคนที่ช่างสังเกตแล้วก็เอาใจใส่มากขึ้นเพราะว่าอย่างที่แบบว่าน้องเขาไม่สามารถพูดได้ว่าน้องเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ้าเราไม่ได้สังเกตเขาดีๆแล้วเราก็จะไม่รู้เลยว่าเออตอนนี้เขาน้องเขาป่วยหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้น้องเป็นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านะครับ
ของหนูถือเป็นแบบเปลี่ยนความรู้สึกละกันค่ะเวลาที่เรารู้สึกเศร้าๆอยู่อะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเขาสามารถแบบฮีลใจเราได้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยยังมีเขาที่แบบอะอย่างที่บอกเขาพูดไม่ได้แต่ว่าเหมือนเขารับรู้ทางความรู้สึก
เราก็รู้สึกได้
ใช่ค่ะก็คือเหมือนเป็นเพื่อนเป็นอีกหนึ่งในครอบครัวเหมือนกัน
อืม แล้วที่สำคัญเนอะอะไรจะดีไปกว่ากลับบ้านมาแล้วมีคนนั่งรอ
เออเขาเขาไม่ค่อยรอหนูเขาไม่ค่อยรักหนู
เออ เอาไม่ค่อยรอเราเขารอแม่
ใช่ค่ะ
อ่า เราเป็น number two
อืมอาจจะใช่
อุ้ยน้อยใจน้อยใจ ดังนั้นถึงเวลาพอดีครับตามชื่อหนังเลย Dog Days สี่ขาว้าวุ่น อยากให้ทั้งคู่แอบแชร์วีรกรรมของสองตัวนี้หน่อยอ่าเคยมีวีรกรรมอะไรแสบๆวุ่นๆน่ารักบ้าง
ของหนูส่วนใหญ่หนูจะแชร์ลงไปแบบว่าใน story IG แต่ว่ามีอันนึงที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบติดอยู่ในใจมากคือหนูอะถ่ายรูปใช่ไหมคะเป็นเหมือนกิจกรรมหนึ่งแล้วก็รูปนั้นอาจจะถูกแบบ
ครับ
retouch เยอะไปหน่อยที่แบบสวยมากแล้วเมจิอะก็มองรูปหนูแล้วเขาก็เห่าแบบเห่าไม่หยุดเลยว่าคนเหมือนคนนี้
จำไม่ได้ว่าเป็นตัวเอง
ใช่ คนนี้คือใคร
อ๋อแต่งแต่งแต่งหน้าดีเกินแบบแต่งหน้าดีเกินจำตัวเองไม่ได้
คือแบบถ้าเห็นในคลิปนั้นน่ะจะรู้เลยว่าเขาเห่ารูปนั้นจริงๆ แล้วหนูก็มีคลิปหนูว่าแฟนคลับหลายคนน่าจะจำได้ที่เคยลงไป
อ่า เขาก็จะแบบว่าทำไมไปรักคนอื่น ไปถ่ายรูปคนอื่นมา หนูก็หน้าตาดีอยู่แล้วนะ หนูจำตัวเองไม่ได้ได้ไง โอ้ยน่ารักมากลืมตัวเอง เป็นหมาลืมตัว
ลืมหนูเนี่ยลืมหนู
เออลืมเราด้วย
ใช่อันนี้มีไหมคะ
ทางนี้ไหมครับอุ้ยตัวนี้เลยครับ ตอนนี้ก็มีวีรกรรมเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะจริงๆบัตเตอร์อะก็จะเหมือนเป็นแมวเป็นหมาที่ชอบแบบติด skinship จะชอบแบบมาอ้อนชอบให้เกาคางชอบอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนที่บ้านพี่สาวก็มีแมวด้วยค่ะแล้วก็จะชอบเล่นกับแมว
อุ้ย
ใช่มีแมวอีกสองตัวค่ะแล้วน้องก็
คือที่บ้านมีหมาและแมวสามารถอยู่ด้วยกันได้ด้วย
ใช่ใช่บัตเตอร์ก็จะอยู่กับแมวแล้วก็ชอบเล่นกับแมว
แล้วแมวเล่นกับบัตเตอร์ไหมครับคำถามนี้ก่อน
ก็คงจะมีการสวบกันเกิดขึ้นบ้างค่ะ
มีสวบกันบ้างนะครับ
ใช่เพราะว่าวันนี้หมา เขาจะ alert กว่าแมวบางทีแมวก็จะชอบแบบอย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นช่วงกำลัง meditate อยู่ไม่ใช่ช่วงจะมา active
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็จะมีบ้างแต่ว่าน้องก็ชอบเล่นกันค่ะ
โอ้ยน่ารักที่สุด แล้วเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เรามีหนังเกี่ยวกับคนรักสัตว์ให้ดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง
หนูรู้สึกว่าเวลาที่เราดูหนังเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนรู้สึกว่ามันสร้างแบบอบอุ่นหัวใจให้เราได้เสมอเลยค่ะที่แบบดูดูที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าการที่มีหนังแบบนี้ออกมาให้เราดูเยอะๆมันเหมือนแบบอะอย่างคนที่ไม่ได้เลี้ยงเองหรือว่าคนที่เลี้ยงอะไรเงี้ยก็น่าจะได้รับความอบอุ่นหัวใจไปเหมือนกันค่ะก็ฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อ่า
ค่ะเช่นกันค่ะ แล้วก็เหมือนได้ไปดู teaser มาก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่น่าดูมากๆ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ของคนกับหมาเนาะอุ้ยนี่เราพูดเหรอ
อ่ะให้น้องพูดพัตเตอร์อยากพูดมากเลยครับโอ้ย
นั่นแหละค่ะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่กระแสดีมากๆจากเกาหลีเลยค่ะ แล้วก็
ถูกต้องครับ
มีนักแสดงนำที่จริงๆ หนูเห็นรูปโปสเตอร์หนูก็รู้จักนักแสดงทุกคนเลย
อ่าแอบแอบถามนิดนึงฮะแอบจับตาน้องหมาตัวไหนสุดครับบนโปสเตอร์นี้นะฮะเอมีอยู่ 3 ตัวครับ มีน้องโกลเด้น มีชิวาว่าแล้วก็เฟรนช์นะครับผม
หนูจับตาดูชิวาว่าค่ะ
ชิวาว่านะครับ
เพราะใน teaser เขาบอกเขาเป็นพ่อใหญ่ เราต้องดูว่าเขาใหญ่ยังไง
พ่อใหญ่
ใช
อ่า เก๋าแค่ไหน
่ ถูกต้องค่ะ
หนูงั้นหนูขอเลือกน้องโกลเด้นละกันค่ะแบบใส่ใส่แว่นเฟี้ยวๆเอออยากรู้ว่าในเรื่องจะเป็นยังไงเหมือนกัน
อ่า อ่า หรือถ้าชอบหมาใส่แว่นนะครับวันนี้เรามีน้องบ่าด้วยเมื่อกี้เราเห็นมาแล้ว
โอเค
น้องบ่าใส่แว่นนะครับผมอ่ะสุดท้ายครับอยากให้เชิญชวนทุกคนครับ
ค่ะ
มาดูด็อกเดย์สี่ขาว้าวุ่น 22 กุมภาพันธ์นี้หนะครับ
22กุมโอ้คิดว่าเนย
โอ้โห
โอเคได้ค่ะ
น้องอยากน้องแบบไม่พอใจฉายช้าไปอยากดูตอนนี้นะครับผม
ค่ะก็ 22 กุมภาพันธ์นี้นะคะ Dog Day สี่ขาว้าวุ่นนะคะก็เข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะคะก็อยากฝากทุกคนเนี่ยไปดูกันแล้วก็ไปรับความอบอุ่นหัวใจไปด้วยกันนะคะถือว่าได้ฮิวใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเนยและน้องตาหวานหน่อยครับ